มนุษย์จะต้องการสิ่งใดไปมากกว่าความรักใช่ไหมครับเรา อาจจะคิดว่าเฮ้ย เงินก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญแต่เมื่อวันหนึ่งที่เงินไม่สามารถทำอะไรได้แล้วคุณจะต้องการความรัก มันมีข่าวคนจีนคนหนึ่งใช่ไหมเป็นเศรษฐีที่เขาแบบรวยมากเลย แต่เมื่อวันหนึ่งเขารู้ว่าเงินน่ะไม่สามารถซื้อเวลาได้แล้วเขาโปรยเงินที่เขามีทิ้งเลยครับ แล้วสิ่งที่เขาต้องการก็คือเขาต้องการที่จะเห็นหน้าครอบครัวเขาต้องการที่จะใช้เวลากับคนที่เขารัก ใช่แล้วครับวันนี้ เขาเรียกว่าให้เราเป็นคนนั้นที่ แบ่งเวลาให้ความรักกับครอบครัวนะครับเพราะว่านั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะอยู่กับเราไปจนวันสุดท้ายนะครับเงินทอง ก็หาใหม่ได้แต่ว่าครอบครัวนั้นก็จะอยู่กับเราไปตลอดนะครับผม
Oh, oh. You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. And there I find you in the mystery, in oceans deep, my faith will stand.